คำนี้เพลงอะไร
คำแรกคำว่าจน
จนไม่เห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ
ครั้งที่สองเลยครับ
วัน
ดังมาก
จริงเหรอ
ได้เองมีคนหน้ากาก
เขาหน้ากาก คนแมส
คนแมส
จนวัน
ที่ชีวิต
เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
อ่ะคำต่อไปคำว่านี้
จนวันนี้
คนที่ร้องเพลงนี้เป็น
นักร้อง
เป็นผู้ชาย
ขอบคุณสำหรับคำใบ้
คำต่อมาคำต่อไป
ฉัน
ฉัน
จนวันนี้ฉัน
เป็นวง
พยางค์เดียว
วงพยางค์เดียว
Crash
ไม่ใช่
ใช่
แคลสมีสองประโยคแคลส ได้เลยคำเนี้ย
คำสุดท้ายคำว่าเสีย
พุ่งมาเลย
วันนี้
ฉัน
ฉันเสียใจไม่มีเธอแล้วอ้อนวอนแค่ไหน ของวงไม้วงไม้วงไม้
อ๋อ
ว่าไม่ทำอะไรกับใครไว้อะระวัง
ระวังจะโดนอะไร
จะโดน
กำตามสนอง ใครรู้
คอมเมนต์ด้วยนะครับ
เย้